สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูช็อตเด็ดหน่อย ยกล้อหน้าโชว์สักชั่วโมงหนึ่ง มิซูมิชิ ตาหวาน อันนี้สองหกบ่หลวงพี่ สองหกนี่เนาะ เอ็ม หก นะพี่น้อง เอ็ม หก ทีมงานเฮีย ไพฑูรย์นะครับจัดให้ ตาหวาน เอาให้น้องให้รุ่นน้องเขาดึงให้หน่อย เอ่อ โอ้โอ้เฮ้ย อุ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเกาะต้องเกาะ ต้องเกาะคานหน้าเลยข้างล่างอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเอาแมคโครมาช่วยดีกว่า อ่าหัวปลาดุกไปน้อง สองสี่โซ่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ โกเบโก้ เอส เค สองร้อยรุ่น เอส เอ็ม ครับไม่มีไฟท้ายนะครับไปช่วย เดี๋ยวช่วย อ่ะดำลงนะครับ เดี๋ยวช่วยกดมาครับ โอ้ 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 เพราะว่าเป็นบ่อครับนะ เป็นบ่อเขาจะ จมท้ายหน่อย เอส เอ็ม มาช่วยครับ ช่วยพี่ใหญ่หน่อย เอาเกาะแล้วครับ เหม็นเลย เหม็นคลาดเลยครับ อ๋อหัวปลาดุกครับหัวปลาดุก โอ้สบายมากครับ วิเตอร์ห้าร้อยครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ พี่น้อง อ่ะนี่ดินยังไม่หมด โอเคครับ เดี๋ยว นี่ที่เทครับที่เท เอา เอา สามสี่สี่นะ เอา ฮีโน่โคราชจัดให้ครับ ทีมงานหรือว่าทีมงาน ไพฑูรย์จัดให้ครับ นี่รถยังกิ๊กเลยน้องรถใหม่มากรถคันนี้ รอกิ๊กนะครับ อ๋อ สองสี่น้องมาแล้ว โอ้ใช้แต่ฟุตโซ่เลยครับสำหรับทีมงาน ไพฑูรย์จัดให้ครับโอ้ รถบดครับนะไดนาแม็กไดนาแพ็กก็มาน้องไดนาแพ็ก โอ้ไปดู ที่เทตรงนั้นก่อน วุ่นวายครับวุ่นวาย อ่ะ มาดูร้อยสี่สิบเฮดครับ สายปาด โอ้ยังรอคลิกไง วี เอช พี มอเตอร์เกรดเดอร์ครับ หกสูบ เอ้ยร้อยสี่สิบเฮดก็ร้อยสี่สิบ จี ร้อยสี่สิบเฮดอ่ะ จัดให้พี่น้องได้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นรถเก่านอกที่ใช้กันเยอะครับ โอ้ป๋าแกขับนิ่มมากครับไปเรื่อยๆ เออ รวมช็อตเด็ด ถอยหลังเลยเดี๋ยวเอารถออกก่อนครับ อ่ะ ด้านหลังครับ นี่น่าจะแกะเกานอกมาไม่กี่เดือนนี่ยังรอคิดเลยครับ ปาดลงไป อาจจะวุ่นวายน้องขอตัวนะครับ อากาศร้อนมาก ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ